สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nontendo Family และแล้วก็มาถึงเกมนี้ครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผม แอบซุ่มเล่นมานานนะ แต่ว่าไม่เคยที่จะ มา gacha หรือว่า stream ให้ได้ดูกันเลยนะ ก็คือเกม Princess Connect Redive นั่นเองนะฮะ <laughs> ปกติผมจะเล่นในมือถือนะ ก็เร็วๆนี้เพิ่งได้ฤกษ์นะครับ ลงใน LD Player นะครับ ก็เลยใช้โอกาสจังหวะนี้นะครับ มา gacha พอดีเลยครับ เนื่องจากวันนี้มีตู้ใหม่เข้ามาพอดีนะครับ ซึ่งเป็นตู้ Princess Face ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทุกๆคน ควรจะมีนะครับ โดยเฉพาะสาย Clan Battle นะฮะก็คือตู้ของ homare นั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่ต้องบอกว่าสายเวทนะครับ ควรจะต้องมีอย่างมากนะครับ เนื่องจาก skill ของน้อง homare เนี่ยมีทั้ง ลดเกราะนะครับ ลดเกราะเวทเนาะแล้วก็รวมไปถึงมี skill พิเศษคือตามังกรของน้องเนี่ยนะฮะซึ่งจะทำให้โดน debuff ไปนะสำหรับตัวที่มีพลังโจมตีเวทสูงสุดนั่นเองนะซึ่งเหมาะกับการ เล่นใน Clan Battle เป็นอย่างมากนะเดี๋ยววันนี้เราจะมา gacha กันจนกว่าจะได้น้อง homare นั่นเองนะฮะตอนนี้ผมก็จะมีเพชรอยู่ประมาณนี่นะ92,000 กว่าเพชรนั่นเองนะมาแต่ก่อนหน้านั้นขอ
海に来るのなんて久しぶりね。
โฆษณาเล็กน้อยนะครับสำหรับในส่วนของ
せっかくのバカンスなんだ から。
Clan Battle นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็มีการ แข่ง Clan Battle จบไปรอบที่ผ่านมานี่เองซึ่งในสมาชิกของ clan ผมเนี่ยยังไม่ครบนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถ
捕まえてみなさ
เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะฮะแต่ว่าจะต้อง
い。なんてこと私ができるわけないじゃない。
บอกก่อนนะว่าเลเวลเนี่ยจะต้อง ตันด้วยนะครับ214นะครับ รวมถึงตัวละครเนี่ยจะต้องมี ตัวละครหลักๆในการเล่น Clan Battle ให้พอสมควรนะครับ ให้เหมาะสมนะ ก็ใครสนใจนะก็ติดต่อมาที่
夏の日差
clan อันนี้นะครับ clan ฮัจิบังนั่นเองฮะซึ่งรอบล่าสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่เท่าไหร่นะอันดับ 12 เนาะคือเนื่องจาก ผู้เล่นไม่ครบ <laughs> ก็เลยไม่ขึ้นอันดับเท่าที่ดีให้ดีเท่าที่ควรนะ ถ้าคนครบๆเนี่ยคิดว่าน่าจะขึ้นไป top 10 ได้นะ ประมาณนี้เนาะใครที่สนใจ จะหา clan นะครับ อยากได้ top clan ก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะมี
エレガントじゃないかもだけど、
ช่องทางการติดต่อทั้งในส่วนของ
今だけは許してね。
Line Open Chat แล้วก็
私今、
Discord นะครับสามารถ
とびっきり舞い上がっちゃってる。
ติดต่อสอบถามข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเล่น Clan Battle กันได้นะครับอ่ะ หลังจากโปรโมทกันไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้ามาสู่ในช่วงของ gacha กันเลยดีกว่าครับ ก็เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็ไม่อยากจะ ถึงการันตีเนาะ <laughs> อยากให้มันมาก่อนนะ ก็ rate ของตู้ Princess Face นะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่า rate up นะฮะ ก็ปกติเนี่ยจะ rate อยู่ที่ 3% นะ แต่ตู้ของ Princess Face เนี่ย ก็จะขยับมาที่ 6% นะ ก็แปลว่า ก็จะสามารถหลุดตัวลุงออกมาได้เยอะแยะมากมายนะ แต่จะตรง rate หรือไม่นะ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เรามาดูอีกทีหนึ่งเอาใหม่ นะ ดูของ rate up ก่อน เนี่ยอันนี้จะเป็นตัว Face นะครับ จะเป็น 0.081 นะฮะ ไหนมาดู homare สิ 0.7 ก็จะเป็น homare เนี่ยที่จะมีโอกาสมากที่สุดมากกว่า Princess Face ตัวอื่นๆนะ Princess Face ตัวอื่นก็มากกว่าตัวปกตินิดนึง ประมาณนี้ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเรามาเริ่ม gacha กันเลยดีกว่านะครับไป เอาเรามีตั๋วหนึ่งกี่ใบเนี่ย เปิดตั๋วหนึ่งสัก10ใบนะ แล้วก็ไปลุยตั๋ว10นะครับไป ไม่งั้นเดี๋ยวตั๋วหนึ่งไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> ไปรีบๆไปเลย ไป ตั๋วหนึ่งก็จะรีบๆหน่อยเนาะ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากกับตั๋วหนึ่งนะฮะ ไป ถือว่าเป็นการเปิดล้างเกลือไปแล้วกัน ไปเปิดอีกครั้ง แต่ไม่ใช่มาออกตรงตั๋วหนึ่งนี่นะ <laughs> ถ้าออกก็ดีออกก็ดี ยังไงเป้าหมาย homare ก็ต้อง5ดาวอยู่แล้วนะฮะแต่คือ เราคงเอาตัวเดียวแหละเราคงไม่เอาเศษซ้ำมาเอาเศษเกลือไปแลกดีกว่าไม่คุ้มนะเก็บเพชรไว้ใช้เปิดตู้ต่อๆไปดีกว่านะฮะ ไป รถที่5เฮ้ย อะโถฮาซึเนะ ไป คือไม่มีโหลดเลยอ่ะมีโหลดมาให้ลุ้นหน่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเราเปิดโหลดเอาไว้เปิดโหลดเอาไว้ตรงนี้นะคือถ้ามีตัวใหม่เนี่ยมันก็จะ ขึ้นมานะฮะ เนี่ยไม่มีโหลดเลยดูสิเพราะไม่ได้ตัวใหม่เลยอ่ะลุงใบเดียวเอง7แล้ว ฮึบขึ้นรถ <laughs> 8มาฉลองหน่อยเร็วเนี่ย เรามาทำคอนเทนต์ของ Princess Connect เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยอะ <laughs> มาหรอกว่าเนื่องจากช่วงนี้เกมอื่นๆเกมที่ผม gacha เกมอื่นช่วงนี้จะนิ่งๆนะก็เลยหาคอนเทนต์ใหม่ๆเกมอื่นมาเล่นนะก็ส่วนมากจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ gacha เนาะอ่ะสรุป10โล1ลุงนะฮะแล้วก็หลุด rate เป็นที่เรียบร้อยก็คือน้องฮัตสึเนะนั่นเองนะไปต่อไปเป็น10นะฮะ ทีละ10โอเค3 2 1ไป ขึ้นโหลด โหลด <laughs> ไม่โหลด อ้าว
素敵な仲間が増えますよ。
มีลุงไหม โอเคไป <laughs> อะไรอ่ะ rate คูณ2นะเนี่ย rate คูณ2นะเนี่ย ไปลุยโลที่30โหลด <laughs> โหลด คือบูอาร์ไคตอนนี้ผมก็จะดองโลแล้วตอนนี้ก็จะอาจจะไม่ได้เปิดไปสักวันหนึ่งจนกว่าจะเป็นตู้ของขี้เคียวเนาะเอ้ามาแล้วโอ้2ซ้ำมาเลย ไป <laughs> บูอาร์ไคก็ประมาณนั้นนะครับก็คือจะไม่ได้เปิดจนกว่าจะเป็นตู้ของขี้เคียวเนาะก็อาจจะรอแล้วก็เป็นตู้ของ collab อะไรนะผมจำชื่อ collab ไม่ได้สักทีเลยที่เป็น เอาโหลดมาแล้วโหลดมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่หรือไม่ใช่หรือไม่
仲間が増えますよ。
โอ้โห2ตัวอีกแล้วโอ้ได้ลุ้นอย่างนี้ได้ลุ้นนะ1 2 3ตัวที่7ตัวที่8เนาะ4 5 6อ่ะมา1ใน2ตัวก็ตัวใหม่แน่นอนนะฉะนั้นเนี่ยขอ homare เลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป มาฮิรุน้องวัวน้องวัวเรนเจอร์ใช่ไหมอันนี้โอเคไปอีกตัวหนึ่งเฮ้ยจุ๊บ ใช่ไหมโชคดีเลยที่มีฉันเป็นเพื่อน โอ้โหดวงตามังกร เรียบร้อยนะครับได้ homare เป็นที่เรียบร้อยแล้วอุ้ย Princess Fest รอบนี้จบเร็วอ่ะเอ้ยดีใจ <laughs> 40 โรเท่านั้นเองนะฮะโอ้โหได้ homare เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำได้ว่าPrincess Fest รอบที่แล้วเนี่ย ผมโดนการันตีไว้เนาะ <laughs> อยู่ไหน ไหนนี่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับโดนทำการันตีไปเรียบร้อยนะก็คือแบบเจ็บหนักมากๆนะช่วงนี้ก็แบบพยายามปั๊มเพชรมาแล้วก็ขึ้นมาให้ถึง 90,000 แล้วนะอ๋อเป็นว่ารอบนี้ก็ถือว่า
夏の日差しって開放的な気分にさせるわよね。私ももう少し冒険してみようかしら。
โอเคนะฮะโอเคใช้ไปนิดเดียวนะเหลือตั้ง 88,000 เราไปดูตัวละครกันนิดนึง homare ก็ต้องอยู่แถวหลังเนาะ homare ไหนนะฮะนี่นะฮะ homare เนี่ย สามารถแบบทำแรงได้ถึง 22 ได้เลยนะครับแล้วก็ skill เนี่ย มี skill พิเศษด้วยนะ skill ก็สามารถ up เต็มได้หมดเลยนะ skill เนี่ยมี skill พิเศษกว่าคนอื่นเขานะเนี่ย โอเคเพราะนั้นเราใส่ sphere ไปเลยแล้วกันเนาะเหลือมี2ก้อนนะไปใส่ไป ปุง ก็ในส่วนของดาวผมก็ค้างไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ยังไม่รีบขึ้น5ดาวนะเพราะเดี๋ยวไงเราก็ใช้ในส่วนของ เกลือแต้มเกลือนะแต้มเกลือผมมีอยู่พอสมควรนะ มาดันอุปกรณ์ก่อนนะอุปกรณ์เนี่ยสามารถไปที่แรง22ได้เลยนะถึงไหม22ส่วน อุปกรณ์ที่ใส่นะครับแรง22ก็ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ใส่ได้นะ ชิ้นนี้ใส่ได้ อันนี้เนี่ยมันมีป้องกันเวทอ่ะเขาไม่ค่อยจะใส่กันหรือเปล่าเนาะว่าเขาจะใส่3ชิ้นเนาะเขาจะรอชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะค้างไว้ก่อน2ชิ้นนี้นะ แล้วก็อัพพลังไปเลย ต้องใช้เม็ดเขียวนะเพราะว่าเม็ดเขียวมัน 9,000 แล้วมันตัน เดี๋ยวเวลานิดนึงนะตรงนี้ โอเค ใส่ไปก่อน2ชิ้นนะครับ แล้วก็เลเวลเนี่ย อัพได้เต็มเลยนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ เคเพิ่ม ปึ๊บ โอเคนะครับ214นะ อัพเต็ม skill ก็214หมดนะรวมถึงเนื้อเรื่องเนี่ย ก็สามารถอัพเต็มได้เลยเช่นเดียวกันนะไปเพิ่มระดับความสนิทนะฮะไป max เลย เดี๋ยวนี้มันสะดวกขึ้นนะ <laughs> สะดวกขึ้นเนาะ ไม่ต้องแบบคอย จับยัดขนมทีละเลเวลทีละเลเวลอะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวนี้ไปดู ก็ในส่วนของตัวโบนัสเนี่ยเขา จะอัพในส่วนของพลังโจมตีกับ critical อยู่แล้วนะซึ่งสามารถ อัพได้เต็มนะฮะไป ต้องถือว่าเป็นการ เปิดคอนเทนต์เกม Princess Connect Redive นะฮะที่สวยงามมากๆนะใช้ไปประมาณแค่50 โรเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ ออกเพียบเลย <laughs> ตัวลุงออกอะไรนะ10 โลเนี่ยออก2ตัวอีก2ครั้งนะก็แปลว่าได้ต้อง 4-5 ตัวประมาณนั้นถือว่าตรง rate อยู่นะไม่แย่ไม่แย่ถือว่าโชคดีมากๆแล้วได้ homare เร็วด้วยนะ เพราะว่าเทียบกับคราวที่แล้วที่ผมโดนการันตีในส่วนของ ชิโอรินกับฮัตสึเนะเข้าไปนี่ แทบกระอักแล้วแล้วได้มีเพชรไว้เปิดตู้อื่นนะฮะก็เดี๋ยวคงจะได้ทำคอนเทนต์ในส่วนของ gacha เกม Princess Connect Redive เพิ่มขึ้นมาอีก1เกมนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ ไปข้ามไป เท่านี้ homare ก็พร้อมใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะอ๋อเอาไปได้ต้องอ่านเนื้อเรื่องอีกเนื้อเรื่องเนี่ยผมดองเอาไว้อยู่เยอะเลยว่าอ่านไม่ทันอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกม Princess Connect เนี่ยผมมาเล่นในช่วงของPrincess Fest ตู้เนเนกะเข้านะก็คือแบบ มันไม่ได้เป็นผู้เล่น Day One อ่ะเนาะมันเข้ามากลางทางแล้วแบบเนื้อเรื่องมันไปไกลมากแล้วผมอ่านไม่ทันอ่ะผมก็เลยดองๆเอาไว้ก่อนเนาะ
夏の日差しって開放的な気分にさせるわよね。
ก็
私ももう少しぼーっとしてみようかしら。
สำหรับคอนเทนต์กาชาเกม Princess Connect Redrive ในตู้ของ homare ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมวันนี้ขอตัวก่อนแล้วสวัสดีครับ